ที่ผอ.ได้ขึ้นป้ายให้พวกเราได้มีหลักคิด สิ่งที่ผอ.ได้ฝากความคิดไว้ นะครับก็คือว่า ให้พวกเราได้นำมาคิด ก็คือว่า พ่อแม่หวังพึ่งพาเจ้า ครูเล่าหวังให้เจ้าสร้างชื่อ ชาติหวังกำลังฝีมือ เจ้าคือความหวังทั้งปวง เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ผอ.ให้ฝากให้เป็นหลักคิดไว้ ว่า เราเป็นคนที่สำคัญ สำหรับพ่อแม่ ของครอบครัว เป็นคนที่สำคัญของคุณครู เป็นคนที่สำคัญของประเทศชาติ เพราะฉะนั้นเราต้องคิดอยู่เสมอนะครับมีหลักคิดว่าการที่จะคิดจะพูดจะทำอะไรต่างๆเนี่ย เราเป็นคนที่มีความสำคัญ นะครับเป็นคนที่มีความสำคัญ นะครับหลังจากนั้นเราก็มีแนวปฏิบัติว่า เมื่อนักเรียนมาโรงเรียน นักเรียนอยากจะได้อะไรจากคุณครู เมื่อนักเรียนกลับบ้าน นักเรียนอยากจะได้อะไรไปฝากผู้ปกครอง เพราะฉะนั้นตรงนี้นักเรียนคงเห็นแล้วว่า เมื่อนักเรียนมาโรงเรียน นักเรียนอยากได้อะไรจากคุณครู และเวลานี้ คุณครูของเราได้ทำหน้าที่อย่างครบถ้วนสมบูรณ์แบบว่า ได้ให้ อะไรกับศิษย์รักทุกคนไป เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญณวันนี้ก็คือว่าเมื่อนักเรียนกลับไปบ้าน นักเรียนก็จะเอาสิ่งที่นักเรียนได้รับจากคุณครูก็คือการจบการศึกษาอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ไปฝากคุณพ่อคุณแม่ที่ท่านได้รอ และคาดหวังไว้ เพราะฉะนั้นวันนี้จึงเป็นวันที่สำคัญคือวันรักวันลา นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ คุณพ่อคุณแม่กำลังคิดอยู่ที่บ้านสิ่งที่คุณครูภาคภูมิใจ นะครับสิ่งที่สังคมและประเทศชาติภาคภูมิใจก็คือว่า เราเป็นบุคคลที่สำคัญและเราก็ได้ทำประสบผลสำเร็จแล้วคือเราได้จบการศึกษา แต่ ยังไม่ถึง พูดง่ายๆว่าตอนนี้ยังไม่ถึงเส้นกลางของชีวิต ยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งของชีวิต นักเรียนที่จบชั้นม สาม ไปม หก ไปแล้วเนี่ย นักเรียนจะต้องไปต่ออีกเพื่อสร้างชีวิต ยังไม่ถึงบั้นปลาย แต่สิ่งที่พ่อแม่คุณครู จะภาคภูมิใจมากไปอีกก็คือว่า นักเรียนได้จบการศึกษาและมีงานทำนั่นแหละ เป็นสิ่งที่คุณครูกำลังเฝ้ามองว่า จบแล้ว นะครับไปประกอบอาชีพและประสบผลสำเร็จ นั่นคือสิ่งที่คุณครูจะภาคภูมิใจมากยิ่งขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นก็ฝากความหวังไว้ กับนักเรียนทุกคน นะครับที่จบการศึกษาเนี่ย เราจะต้องก้าวต่อไปอีกเพื่อให้ชีวิตเราประสบผลสำเร็จ นะครับให้ประสบผลสำเร็จมากขึ้นอีกเพราะฉะนั้นนับแต่ตอนนี้ไป ก็ฝากให้ศิษย์รักทุกคนที่จบการศึกษาเนี่ยได้โปรดตั้งสติ ตั้งมั่น รับในสิ่งที่คุณครูให้ และจะต้องก้าวไปอีกก็ขอให้ประสบผลสำเร็จตามสิ่งที่มุ่งมั่นปรารถนา สิ่งที่สำคัญที่อยากจะฝากไว้กับศิษย์รัก ก็คือฝากไว้สามอย่าง หนึ่งอย่าลืมครอบครัว พ่อแม่ ที่หวังพึ่งเรา ญาติพี่น้องที่หวังพึ่งเรา ก็ขออย่าให้ลืมครอบครัว อย่าให้ลืมผู้ที่ให้ความรักความเอ็นดูให้ชีวิตกับเรามาก็ขออย่าได้ลืม ประการที่สอง ขออย่าให้ลืมอย่าลืมสถาบัน ก็คือโรงเรียนประสาทวิทยาคารแห่งนี้ ซึ่งมีทั้งคุณครูมีทั้งเพื่อน นะครับพี่น้องที่อยู่ตรงนี้ ถือว่าเป็นบ้านหลังที่สองที่นักเรียนได้กล่าวไว้ก็ขออย่าได้ลืมไปอยู่ที่ไหนคิดถึงคุณครู คิดถึงเพื่อน ก็มานะครับมาแล้วก็มาช่วยกันดูแลน้องก็อย่าลืมสถาบันแห่งนี้ก็ฝากไว้มีอะไร นะครับก็ก็ติดต่อมาได้เพราะบางทีบางอย่างเราต้องยอมรับว่า ชีวิตเราบางทีคุณครูสอนในโรงเรียนอาจจะไม่เพียงพอ นักเรียนอาจจะไปประสบปัญหาอะไรต่างๆเรื่องของการเรียนเรื่องของชีวิตเรื่องของครอบครัวคุณครู ที่อยู่ณที่นี้ก็ยังเฝ้ารอเราอยู่ให้พวกเราได้ประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นอย่าลืมสถาบัน อันที่สาม ฝากไว้อย่าลืมก็คืออย่าลืมสังคมและประเทศชาติของเราเราเป็นไทย ประเทศเราตั้งมานาน นะครับมีประวัติศาสตร์อันยาวนานก็ขออย่าให้ลืมประเทศชาติเพราะฉะนั้นฝากนักเรียนทุกคนว่า ขออย่าได้ลืมสามอย่าง อย่าลืมครอบครัวอย่าลืมสถาบัน บ้านหลังที่สองของเราหลังนี้และอย่าลืมสังคมและประเทศชาติสุดท้ายนี้ก็ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในสากลโลกนี้ รวมทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ อยู่โรงเรียนประสาทวิทยาคารแห่งนี้ได้โปรดบันดาลประทานพรคุ้มครองให้ศิษย์รักทุกคนที่จบการศึกษา นะครับก็เจริญไปด้วยอายุวรรณะสุขะพละธนสารสมบัติและคิดสิ่งใดมุ่งมั่นปรารถนาสิ่งใด ก็ขอให้มีความสำเร็จสุดท้ายก็คือให้มีความสุขกายสุขใจ นะครับให้มีความสุขกายสุขใจที่สิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการครับผม